สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดประยุรวงศาวาสนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมในการที่จะปั่นจักรยานนะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นวัดที่สมเด็จเจ้าพระยาพระบรมมหาประยุรวงศ์ หรือดิษฐบุนนาค เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเจ้าพระยาพระคลัง และพระสมุหกลาโหม ได้อุทิศสวนกาแฟสร้างวัดขึ้นในปีพุทธศักราช 2371 ครั้นต่อมาในปีพุทธศักราช 2375 ได้ถวายเป็นพระอารามหลวงในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่าวัดประยุรวงศาวาส ซึ่งชื่อวัดมีความหมายว่าอารามแห่งวงพระประยุรญาติ ซึ่งถือเป็นเกียรติอย่างสูงแก่ราชนิกูลบุนนาค ที่สำคัญยังเป็นวัดพี่น้องในตระกูลบุนนาค กับวัดพิชยญาติการามอีกด้วย นอกจากนี้ภายในพระวิหารยังประดิษฐานพระพุทธนาค หรือหลวงพ่อนาค ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัยอายุกว่า 700 ปี
วัดศรีสากยมุนีก็นี่ครับหลวงพ่อนาคน้อยนะเพราะว่าศรีคนเชิญมาเป็นสมเด็จเจ้าพระยาใหญ่โตมากก็เลยเชิญองค์ใหญ่ที่สองเพราะหน้าตักท่าน4 เมตร 25 เซนนะ
4 เมตร 25 เซน
ในขณะที่หน้าตักของพระพุทธชินราชนะ2 เมตร 85 เซนนะใหญ่กว่าพระพุทธชินราชตั้งเยอะนะก็เป็นโบราณวัตถุอายุประมาณเกือบ700 ปี
700ปีนะเนี่ยเนาะ
อย่างสมัยสุโขทัยนะพศ1800สร้างพศ1800 กว่านะครับอันที่สองก็เป็นศิลปะวัตถุเพราะว่าเราเป็นที่ยอมรับว่าพระพุทธรูปสุโขทัยเป็นรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วผมว่าเป็นรูปที่สวยสุดในโลกด้วยนะครับนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอนงคารามครับ ซึ่งเป็นจุดที่2นะครับ ที่เราจะมาฟังบรรยายสรุปนะเกี่ยวกับวัดแห่งนี้นะครับ วัดอนงคารามวรวิหาร หรือวัดอนง เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น วัดนี้เดิมชื่อว่าวัดน้อยขามแขม ตามชื่อท่านผู้สร้างคือท่านผู้หญิงน้อย ภริยาของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือทัดบุญนาค สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นวัดคู่กับวัดพิชญาติการามของสามี ต่อมาในรัชกาลที่ 4 ทรงพระราชทานนามให้ใหม่ว่า วัดอนงคาราม ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมที่สำคัญคือพระอุโบสถ ซึ่งประดับลายปูนปั้นที่หน้าบานและซุ้มประตูหน้าต่าง เป็นลายปูนปั้นที่ยกย่องกันว่างดงาม เช่นเดียวกับซุ้มประตูหน้าต่างพระวิหาร ส่วนพระประธานในพระวิหาร เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย หล่อด้วยโลหะปิดทอง และได้รับถวายพระนามว่าพระจุลนาค วัดพิชยญาติการามวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหาร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เมื่อก่อนเป็นวัดร้าง แต่สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ หรือทัตบุญนาค เมื่อครั้งเป็นพระยาศรีพิพัฒนราชโกษา ได้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยใช้สถาปัตยกรรมแบบไทยผสมจีน ส่วนพระปรางเป็นเอกลักษณ์ของวัดจะตั้งอยู่บนลานยกระดับด้านหลังพระอุโบสถ เมื่อก่อนมีด้วยกัน 5 องค์ แต่พระปรางทิศเหนือได้ถูกรื้อไปเมื่อปีพุทธศักราช 2457 ทำให้เหลือเพียง 4 องค์เท่านั้น พระปรางพระประธานจะเป็นแบบอาคารย่อมุม มีประตูทางเข้า 4 ทิศ และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้า 4 พระองค์ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางสมาธิหันหลังชนกัน ส่วนองค์พระประธานในพระอุโบสถนั้น เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย โดยอัญเชิญมาจากวัดพระวิหารหลวงของพิษณุโลก มีชื่อว่าพระสิทธารสหรือหลวงพ่อสมปรารถนา โดยธีมของงานเรียกว่า เที่ยวงานวัด ท่องวิถีชุมชน พร้อมมีการสาธิตการทำอาหารคาว หวาน และเครื่องดื่ม เพื่อจำหน่ายให้กับประชาชนที่มาเที่ยวชมงาน อาทิค้างคาวเผือก แกงพริกขี้หนู แซนด์วิชโบราณ หมี่ยำโบราณ กระทงทอง ผัดไทยสี่พระยา ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน สารพัดอาหารย่านกุฎีจีน คลองสาน ซึ่งหาดูได้ยาก นอกจากนี้ยังมีการแสดงละครชาตรี การแสดงศิลปวัฒนธรรม เช่น วงดนตรีลูกทุ่ง โปงลาง ลิเก เป็นต้น
พระทูลกระหม่อมเจ้าขาเป็นเรื่องจริงเหรอเจ้าคะที่พระทูลกระหม่อมจะต้องกรีธากองทัพไปทำศึกสงคราม น้องไม่อยากให้พระทูลกระหม่อมไปเลยนะเจ้าคะไม่ไปได้หรือเปล่าเจ้าคะพระทูลกระหม่อม
โถแม่มโนราเมียรักของพี่ ยังไงก็แล้วแต่ พี่ต้องทำเพื่อชาติบ้านเมือง เจ้าอยู่ทางนี้ พี่จะกราบทูลพระบิดาพระมารดา ให้ดูแลเจ้าให้เป็นอย่างดี เจ้าอย่าเศร้าโศกโศกาไปเลย เมื่อพี่ออกสู่สมรภูมิรบ จะพาให้พี่ห่วงหลังไปองค์หน้าเพื่อเปล่าๆแล้วจ้ะน้อง